ซอยเพิ่มบ่หรือว่าเอา10แผ่นทำเก่าบ่
บ่แล้วเพิ่มเลยนี่บ่แป้นมัน
อ๋อ
เฮียเลยแผ่นหนึงยังตัวเก่าแผ่นบัดนี้
ยัง11แผ่น
แม่ ไปแป้นลม
อ๋อ
ทางเฮ็ดเฮือน
มาจะน้ำพ่อเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
เจ้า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 
โดยเนาะอันนี้ถือว่าขายไม่แป้นบัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้นับเบิ่งดูหั่นแม่นอยู่บ่ให้เกินบ่หรือว่าบ่ครบบ่หกแล้วได้หั่นเนาะ
เอาก็ ครบแล้ว
เออ
เกินนะลูกว่า
ชามกับ
เกิน
เกิน
เนาะ
เขาจะเกินก็เกิน
เถอะเนาะมาอีกวันนี้ เห็นขึ้นโค้ง หลังคุมหลังคาได้พี่น้องเอ้ย
สิแล้วเลยเนาะ
โดยเนาะสบายดีบ่จิตบ่คำ
เอาพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนอะ
โดยเนาะกะมื้อนี้ก็มากัน3คนพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มาเฮือนเอื้อยนางเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมา จังได๋มาเบิ่งทางสร้างเพิ่น
อืม
เฮ็ดโครงหลังคามันแล้วก็สิถามไทยสังกะซุ่มสังกะสีแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ผ้าไม้ กระตาดเนาะหรือว่าผ้าไม้กระจาดนั่นแหละ
อืม คือพ่อเบิดเด้อบ่บ่ตา
ว่าสิมีจักแผ่นฮะ
พ่อเบิดเด้อบ่
ยังได้บ่จิต ยังว่างบในการเฮ็ดเฮือนแล้วนะ
บ่ ค่าสร้างแบบนี้ดิฮะ
เรื่อยๆค่าสร้างแค่บ่ทันมีได้
เอ้าเพิ่นคือเฮ็ดซั่นเนาะ
จังแล้ว
เออ
คือ
เพิ่นติดหนี้เอาบ่
<laughs> ก็ยังว่า แต่ว่าที่แน่ๆคือที่บ่ต้าเคยเว้าในคลิปแต่ละเทื่อก็คือมีแต่ว่าทยอย จ่ายค่าไม้หรือว่าสังกะสีผ้าไม้กระจาด แต่ว่ามีจ่ายเทื่อน้อยสินะแต่ว่างบในการ ตั้งขึ้นจ้างช่างนี่ยังบ่ทันมีสินะแต่ว่า
อืม
เอื้อยนางก็น่าสิหาพี่หาน้องเพิ่นมาต่างซอยสิจักแหล้วนะแต่ว่าถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาก็ช่วยเราก็ยังดีนะ
อืม อืม
2,500,000 กีบ
อืม
ค่าสร้างนะเพิ่นว่าเจ้าตอนนั้นเท่าไหร่ก็
แม่ คือกัน
2,500,000บ่
แม่
ถ้าว่าทางอื่นแม่น3 ล้านเพิ่นว่าแต่ว่าอันนี้ต่างญาติพี่น้องซอยเพิ่นว่า
อืม
ก็ ถือว่า ใหญ่กว่าเฮือนหลังเก่าแล้วหน่อยนึงก็มันสูงขึ้นกว่าเก่า
แม่ งามแน่หั้นนะ
โดยเนาะจังใดก็ทางบ่าวต้าเองก็ กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง ก็ทางบ่จิตเด้ฉันมีวีแววอยู่บ่
ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่
ก็ ยังบ่ทันได้มีงบเนาะ
โอ
พ่อพี่น้องเอ้ยเพ้ราะว่าทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
ก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิผ่านทางเบาคำเบาจิตเบาเวียดเบาเผยเบาแซนพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางทีมงาน อื่นๆเนาะที่ว่าอยากเข้ามาชดช่วยทางครอบครัวของเอื้อยนางก็ ยินดีเนาะพี่น้องเนาะนำลาว
ลูกหลายคนเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็ว่าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าที่แน่ๆงบนำบ่ต้าน่ะ มีโทสังกะสีนะ ผ้าไม้กระจาดนี่ก็จักสิพอหรือบ่พอตอนนี้ยังเหลือเงินอยู่1 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยงบนำบ่ต้านั่น จ่ายค่าซุ่มค่าสร้างยังบ่ทันมีเลยนะ เด่นได้ติดหนี้อยู่ <laughs> เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ ซื้อน้ำมา อากาศมันร้อนเนาะบ่จิตมื้อนี้ป๊อเปื่อยเบิดเลยพี่น้อง
เหลือแต่น้ำ
โอ้เนาะ บ่ได้กินแน่เนาะนี่ น้ำโคกพี่น้องเนาะเย็นๆ อันนี้แหละว่ามันต้องถอกได้หลายคนแน่ เอ็มร้อยบัด มันน่ะฟูละขวดละขวดบัดเอ้าเนาะ นี่แหละ หักแพงกัน กินลายเป็นวานเนาะช่างเนาะ มาดิ <laughs> โอ้ยมาตั้งให้มือบ่พ่อจักเทื่อหาพ่อมื้อนี้บาดนี่ โอ้สบายดีเด้อ อ้าว
ไปเที่ยววันนี้เจอกัน เป็นไรเว้ย
พากันขึ้นใช้นี่ไปเลยเนาะ โดยสบายดีน้องสบายดีเอ้ย โดยเนาะ ใช้จอกคู่กันจะพ่อเอาพากันยินใจกันกินแล้วก็สร้างน้ำ
หมดแล้ว
โดยสบายดีเด้อทั้งนั้น
สบายดี
เถอะเนาะ ขึ้นใส่โครงหลังคามือนี่ มามื้อนั้นรถใช้ว่าชะม้อยอยู่แท้นี่ว่า <laughs> มาลงมากินน้ำก่อนก็ได้ อันนี้นะ3 เมตรใช่บ่ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่า3 เมตรนะมีอยู่10 ฟุต น้องก็เลยแบบไล่อันว่าค่า จังไดเพื่อค้อนมันออกไปสินะ
ไล่แล้วมันไล่ชามว่าครับไล่นครมาอีกซ้ำแล้วขนาดพอดี10 ฟุต
10 ฟุต โอ้เนาะ
เพราะว่าวัง12
เดี๋ยว
9 12ยาวโพดบ่บ่ถึกเนาะยาวโพด
ยาวก็ยาตัดออกถ้ามันยาวเลย
ก็ตัด
แต่ลูกช่างมา12 ฟุต มันบ่แม่นหยังดอก
แม่นแล้ว12 ฟุตก็ได้
มันเหลือนะมันดีกว่ามันบ่ถึงบาดนี่
มันเรือแล้วก็เอาใส่ลงไปอีกแปรมัน
แม่
เฮ็ดค้อนยาวแหละมันจะคัก
ตัดทิ่มชลายมันจังซี่
แต่ว่าไผกับขี้ลายบ่จักเป็นนะว่าชามันมีจักพุทธนะ
โดยเพราะว่าอีกอย่างก็แบบจังใดว่าขออนุญาตนำช่างจำเป็นบ่หรือว่า จังใดเนาะ
ต่างหากันนะ
ต่างหากัน แต่ว่าอยู่เงินจ่ายค่าช่างก็สิบ่มีได้นี่ว่า ติดหนี้แล้วนี่
ที่ยาวก็เอาลงไปพุ่นแปรมันสบาย
มี
แป้นยังเหลือจักแผ่นแป้นนี่
ยังบ่พอหน่อย
แป้นมันยังแป้นที่ต่อต้นเลือดก่อนยังจะแป้นยังแปดแผ่น
แปดแผ่น
ยังแปด โอ
แล้วก็ได้
เหลือ11
้
ต่อได้บ่าแบบนี้แหละบ่า
แผ่นหัด4 เมตรบนนี้พอเลย
11แผ่นซอยแผ่นลมได้ 4 แผ่น
อันนี้ตัวนี้เอาตัดต่อได้ตัวเก่านี่
ตัดต่อบ่เนี่ยโอ้บัดนี้ยังเหลือจักแผ่นนี่
โดย ยังเหลือแปดแผ่น
ยังเหลือแปด นั่นแต่มีแล้วแป้นน่ะเนาะโอ้ยังไม่ใช่ซื่อ
8ชั้น
แปดแผ่นนั้นได้ต่อ
ได้ต่อเอา นี่อ้ายว่าจังใด สมมุติคือหมุดเฮือนเนาะเฮ็ดหัวใดทั้งใดนี่
เห็นว่าเห็นหัวกันได้ทั้งคน
ทางพุ่นเนาะ
นี่เลยผมก็ได้
สมมุติว่านี่นะ ขันห้องนี่เจ้าคักจัก
ได้ เป็นห้องก็ได้
เนาะเฮ็ดขันห้องนี่แล้วก็
แม่นเปิดประตู
เปิดตัวนี้ลวงสินะเอายังว่าพอได้อัดเครื่องอัดของนั่นนี่สินะ
แม่นเฮ็ดประตูตัวนี้
เอาน้ำนี่มันก็เป็นล่วงเลยเด้มันก็นั่ง นี่ก็ได้อยู่แต่ว่าห้องในที่นี่อัดอ่ะนะเย็นว่าไปหากี่ชุ่มกี่ชี้เนาะไปนั่นไปนี่
สบายเนาะ แม่นแม่นเลยพวกปลากระชีดูจับขึ้นตรงไม้
เอาบัดนอนอวยหัวไปทั้งผู้ หรือว่าบ่ถือบ่ นอนอวยไปผู้ ฮะ โอ้ปีนหัวลงใต้ โอ้ปีนหัวทางนี้
ปิ้นลงออกหนทาง
อ๋อ
กัดนี้ได้อีกกันกัดห้อง
นั่นแหละนะ
ห้องส้วม จบประตูนี่ได้
เพราะว่ามันก็จังมันก็กว้างอยู่เนาะแต่คือว่าแล้วแต่อ้ายเพิ่น ว่าอยากเฮ็ดแหล้วเนาะ
แม่นจำได้เลยเฮ็ดประตูอันเดียวก็ได้
สิเฮ็ดประตูบนหันเลยเนาะแล้วก็ ก็ได้คือกัน
แม่น
น้องเอ้ย
ปอกเดียวก็ได้
แต่ว่า สังกะสีก็ สิช่างเข้ามามื้อนี้ละ เล็กกระปุ่มเล็กกระปูมันพออยู่ที่ พอบ่ เล็กกระปูพอบ่
แม่น
ยังจะปู
เหล็กปูลายบ่ได้เหล็กปู
โอ
ยังแต่เหล็กปูมุงเนาะ
้ โอ้ยังได้เล็กกระปูมุง โถ่พี่น้องเห็นว่าเฮือนไม้สิก็จะว่า นับตั้งแต่ซื้อเสาซื้อไม้ตอกของลานี่ เงิน 20,000 30,000 นี่บ่พอได้นี่
แม่น
บ่พอได้ พี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวต้า จ่ายทอคาไม้นี้เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นไปก่อนแล้วก็แม่น ล้านน้อยๆ แล้วก็ให้เอื้อยเพิ่น ซื้อเหล็กกระปูมื้อนั้นอีกแล้วก็ซื้อ จังใด สังกะสีมานี่อีกนี่เนาะยังผาไม้กระจาดอีกแล้วก็ค่าสร้างเพิ่นอีกนี่ ยังบ่มีอยู่นี่ยังว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋ละบาทนี่เนาะ จะได้ไปโทษไปหนี้ช่างเพิ่นเลยเด้อ
พอเพิ่นเพิ่นจะบ่ปีหรอก
<laughs>
ได้บ่ยาก
บ่ยากดอกเนาะ
ช่วยคน
น้ำท่วมหลังเป็ดยังค่อยมาจ่าย
แม่น
<laughs> แต่ว่ามีสังกะสีนี่มื้ออื่นนี่สิได้มุงบ่นี่เนาะ
มุงแล้ว
มุงเนาะ โอ
นี่ใช้เส้นพามันนี่
้ มื้อนี้ใช้เส้นฟ้าน่าขึ้นได้ลงบ่ได้คือเพิ่นว่าเลยเนาะบาดนี้เบิ่งลงก่อน มื้อนี้บ่ได้ไปหาหอยมื้อนี้เนาะนี่แหละแต่ว่าเสามันเหลือคือผู้ชายสามเสาว่าซั่น
อ๋อแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วจะตัดใช้
ไม่เช่นบ่พอ เช่นบ่พอไม่บ่พอแล้ว
ยัง
ก็เลยมีแต่สิตัด ตั้งเอา
ข้ามให้ชอบข้ามมันเด้
ก็แต่เป็นเก้าเสาคือเก่าพี่น้องแต่ว่าทอเฮาบ่ได้ยิงขึ้นเทิงซื่อเนาะ
นะ
เก้าเสา
ก็มันก็จะใช้ทางกลางย่านได้ก่อน ย่านล่ม <laughs> ย่านเลยได้บ่แต่ขนาดแต่ นี่ก็ยังย่านลมนี่
โอ้ลมมันหยุดหยัดหยุดหยัดอยู่เนาะ
โอ้ยใครแต่เฮาพังนะจังหน่อยนะ
อันนี้พังลงลึกแต่บ่นี่
บ่นะประมาณเช้าเช็ดนึงนะ
อ๋อน่ะใครกลัวบ่ฟังอยู่
โดย
เพราะว่าเฮือนบางหลังนี่เพิ่นตั้งเลยนะเพิ่นบ่ได้ฟัง
โดย
แต่บางคนก็ว่าฟังปวกบ่กินบ่ว่าซั่น ก็ ซ้อมอันนี้เอาแน่เนาะ
โดย
<laughs> มื้ออื่นนี่ไปอีกบ่หาหอยนี่
จังว่าหันยากนี่ก็อยู่น้ำช้างนี่แหละบ่าว
อยู่เนาะก็ก่อนแลเนาะ
โดย
<laughs> มื้อนี้อย่างน้อยเพิ่นก็เอาสังกะสีเข้ามาให้นะ
โดย
อยู่ก่อน
อยู่ซอยเพิ่นนี่แหละ
ว่าแล้วก็มีแต่พี่น้องนะเนาะ
โดย
ซอยกัน
ไม่หมด แต่คนเดียวมัด
โอ้ยถามไอ้นางเพิ่นโอ้ยไอ้นางฮู้อยู่บ่ว่า ช่างเพิ่นสิอันว่าใช้ผ้าก่อน โอ้ยมันก็ฮ้อนแดดแล้วว่ะต้องมุงหลังคาก่อนว่ะ
นั่นแหละเพิ่นว่าจะเฮ็ดนั่นโอ้ยมุงก้อนอย่าแดดว่า
มุงก่อนเนาะ
โดย
มันจังห่ม แต่ว่ารุ่นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย24แผ่น สิพอหรือบ่พอแต่ว่าแทกเบิ่งนี่ว่า24เนาะ
โดย โดยว่าฉันแหละว่าชาวซี
แต่บ่พอก็
ก็
จำเป็นได้ใช้สังกะสีเก่าแล้วนี่
<laughs>
เอาวัดแท็กมาอีกบ่เนี่ยนะบอกคุณคิดไว้เนี่ย
บ่ได้ก็สิปานนั้นแหละ
มัน
กันนั่นแหละมาเช็ดมันสั่น
เอาการมันเจียนชนซื่อๆ
เขาก็
เพราะว่า
ไล่คุมใช่
ตัวนี้น่ะมันมี10แผ่นเหรออะ
โดยโดยโดย
บัดอันเทียงหลังนี้มันก็กว้างลื่นกันดำหน่อยเนาะโอ้ยมันมงประมาณนี้แหละ
โดย ประมาณนี้แหละ
สิพออยู่ดอก แต่ว่าชาวว่า10ชาวว่า3เมตรเลยถืออยู่10ฟุตถามทางอันสร้างขายสังกะสีเพิ่นนะงานสังกะสี
โดย โดย
แต่ว่าน้องว่าเฮ้ย10ฟุตนี่นังน้อยบัดซื้อไปบัดบ่มีทวนบ่มีหยังมันพอแห้งอีกแหละนะบ่มีอันใส่ข้าวออกนะ
โดย
ไปเอา12ฟุตซะ
มันเหลือไว้แต่ดีเนาะว่าเนาะ
แม่นแม่น มันเหลือน่ะดีจำคืนเติงเยิงแล้วก็โก้ยบ่แห้งอีกสิได้กลับไปส่ง
โดย
ค่าสร้างเพิ่นมาส่งนี่ก็150,000พุ่น
โดย
ว่าอยู่ว่าให้เอ้ยนางออกไปแบกเอาเองบ่ว่า
ซอยแปรลงไปใช้
ผ้ากระจาดนะบ่มีเด้อ จักสิไปหาซื้อสิได้เด้อผู้ใดมันมาผู้ใดจังสิซื้อเข้ามาให้
โดย
แต่ว่าตอนนี้บ่มีถามเบิดแล้วแถว ตลาดดงเห็นน่ะ
ปัจจุบันยังใช่มา
มันเป็นช่วงแล้วมันขาดมันก็ค้างนะ
แม่น ปั๊มน้ำมันก็ถามหมดแล้ว
มันหมดแต่หมดเฉพาะแต่เป็นก็มาลายคนเชื่อ
นะ
คือผ้ากระจาดนี่ผู้เฮ็ดนำกับ เฮ็ดนำบ่ทันนะเบิ่ง
แม่น
เพราะว่าคนได้สาดเนาะ
โดย
บ่ค่อยมีพี่น้อง
ใช่ตัวนี้ก็มันเปื่อยมันตัวนี้ก็ได้
ยุ่ยไปแล้วนี่โอ้ยจำเฮ็ดก็ใช้ตัวใหม่เลยแหละใช้ตัวใหม่เลย
ใช้ไม่ได้ดอก
มีแต่ว่าบัดนี้ไม้เก่าจำพวกอันนี้นี่ก็แม่นเฮ็ดเฮือนไฟหรือว่าเฮือนครัวเนาะก็เป็นซ่านเป็นหยังเกยออกไป
โด ย
คักอยู่
การหาเงินได้เฉพาะเจ้าของเองหรือหาชื่อเจ้าใจจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเจ้า
ดูแลผู้สาวจุใดก็ได้ก็ใช้
การหาเงินเองได้ว่า
โดย ก็มันก็กว้างอีกมันน่ะเนาะ
แม่มันจะกว้างเองมัน
คอยขยับเขยื้อนออกไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อยู่แถบเนื้อแถบตัวนี่ ชิบไพ่กับชิบห้อง ว้าวเธอ
ใส่คนละห้องเลยเนาะ
เกาะเลย ยาวก็ลาด
โอ้โอ้ โต
เอาแล้วก็ได้หยังจะชวนทั้งเขาพอสร้างเพิ่นกินมื้อนี้
โอ้บ่ทันฉันได้ไปแกงหน่อไม้นี่แหละบ่าวหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้บ่มื้อนี้
โดยแกงหน่อไม้นี่แหละทงนี่แหละ
ว้า เนาะ
เออ
ใครดอกหน่อไม้เพิ่นลายอยู่
ไม่ก็เงินแซ่บ
<laughs> จะเว้าหา หอยก็หาน้ำบ่ทันแล้วเนาะ
หาบ่ทันแล้วบ่าว
เบิดแล้วอึดแล้วหอยก็ได้
ช่วงนี้ก็อยู่นำเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปเพิ่นได้เพิ่นเห็นนี่ก็ได้
ไปก็ไกลเนาะ
โดยไกลแล้วบ่าว
ไปไกล บ่แม่นเกือบฮอด
แต่
จังไดแถวเขต
พุ่นละเขตแถวบ้านป่งแถวอันปงดงพงนาไปโตไกลได้บ่าวเอ้ยแต่ใกล้นี่บ่ได้แล้วบ่มีแล้ว
โอ้ ปอโธ่ เขตบ้านนาหอยเนาะไปตอนนั้นน่ะหอยลายอยู่ชมชื่อบ้านนาหอย
ทางเทพุ่นว่าบ่
แม่นอาจทั้งเป็นหยังวะบ้านพุ่นแหละบ้านนาหอยบ้านนานั่นพุ่นละ
โดย
หลายตอนนั้นน่ะ
แม่
แต่ว่ากูมื้อนี้ก็น่าสิอึดคือกัน
อึดคือกันแหละ
เนาะใส่จะใส่ไม้ยังมันฉบับนี่ เบิดแล้วบ่เบิดไม้ใส่แล้วบ่
แต่แล้วเพิ่นสิลงพักเที่ยงก่อนว่าพักผ่อนจักหน่อย
อ๋อ
ใช่แต่เช่นผ้านี่แหละเช่นผ้าก็ใช่แต่ข้างนี้
คันอยากใช้พออยากใช้ก็ใช้เส้นผ้าก็อิน
ก็พักผ่อนก่อนก็ได้เนาะ
โดย
ถามเบิ่ง
โดย
จะ
ผ้า โลแล้วใช้ไปโลแล้วผ้ามากกับปักใช้สบาย
พา
มันง่ายกว่าหากเฮ็ดไปในไม้บัด
แต่ว่าเพิ่นมาเมื่อใดเดียวที่เขาแล่นไปถามเบิ่งให้อะนะ
โดย
หรือว่า นี่แหละนี่รถไถก็มีอยู่นี่ เนาะทำบ่อยากเพิ่นมาส่งเองก็ได้
เออก็ได้อยู่
ค่าน้ำมันเอาเองนั่นแหละค่าน้ำมันก็เอาเอง
โดย
ว่าค่าน้ำมันเพิ่นเอานี่ 150,000 160,000 ผู้ใด
โดย
ห่วยใช้น้ำมันจัก 60,000 นี่ก็
บ้านขึ้น
โอเค 100,000 ก็เก็บไว้เจ้าของรถไถ
เนอ
น่านคักเลย
ตกลงบ่เจ้าของรถไถ
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าบัดยาม
เอาว่าบัดยามพู้นแหละ
บัดยามก่อนเนาะ
โดยโดย
โธ่ บัดไม้แป้นนี่ก็ได้ต่อข้างนะ
โดย
ไม้หยังมันใช่อ้ายนี่
ไปล้ม
ฮะ
ไม่ไปล้มมาแล้วบ่าว
โอ้อันตี
ตีจังกะสีใช่เลยบ่าวโดยโดย
ขอกสังกะสี อ๋อ
เพิ่นนักเลื่อยมาเอามาเมื่อเช้านี่แหละเพิ่นเลื่อยมา
ว่ายังบ่แม่น
ช่องแผ่นแล้วก็ผ้าคลุม
ก็เดี๋ยวไม่แดงนะโธ่เนาะไม่เป็นล้มก็ใช้ไม่แดงแข็งคักนั่นแล้ว ไม่ทมเนาะ
ไม่ ไม่อล่าง
ไม่อลางบ่
โดย
โอ้
อะกูม่วงโต
ไม่อลาง ใส่สี่แผ่นพูดบ่นี่
เบื้องละสอง
สี่
เบื่อละสอง
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่มีชีวพางเลยครับต้องใช้แต่นี้นี่
อะโก
ถ้าว่ามีสียัวพางเลยได้ใช้สียัวพางนะ
อย่าปล่อยดาจอกมาอัดไปได้นะ
แมน มันบ่มีแบบเพื่อนชำนี่มันพอแล้วชำนี่มันก็กว้างเติบบ้าน
อะโก
นี่ก็คักแล้วนี่ก็ได้
โอ้ยชำนี่ยังครบอยู่บ่มีว่าแล้ววะ
<laughs> เอื้อนางคักตลอดดอกเอื้อนางนะบ่ต้องเป็นห่วง คักเราเอื้อนางเราอ่ะ
โดย
<laughs> ผู้ใดมาเห็นก็เว้ย
หักแล้ว
คักสะอ้อนเราอ่ะ เป็นความเราแหละเนาะ ว่าแล้วก็ ค่าไม่เป็น อย่างไรอันแบบ ช่อยเพิ่มบ่หรือว่าเอา10แผ่นทำเก่าบ่
บ่แล้วเพิ่มเลยเลยบ่แป้นมัน
อ๋อ
เฮียเลยแผ่นหนึงยังตัวเก่าแผ่นบัด
ยัง
แผ่น
11แผ่น
แม่ ไปแผ่นลม
อ๋อ
ไปแผ่นลมเอ้ย
แสดงว่าราคาก็ย่อยขึ้นไปหน่อยนึง
เท่าไหร่มันบ่เหาะนั่นแหละเนาะ ฮะ แผ่นลมนี่คือว่าชีแผ่นคือว่าเท่าไหร่ก็อยู่บ่แผ่นนึงมันบ่ อันเด้
อ๋อแต่ว่าเฮามาแหกเอาซื่อ
มันแหกมันน้อยนี่มันบ่เต็มหน้าชาวเด้ หน้า12นี่
โดย
รวมหมดบ่ มันได้รวมใช่แป้นมันนี่
รวมมึงอยู่บางที่มีจ่ายก็มีได้เป็นนี่เนาะ
อย่าว่า กินไรบ่ก่อน
<laughs>
อันเด้ที่ตอกได้หันเบิ่งโลด
โอ้ไล่ทำทีตอกเนี่ยเนาะเพราะอันนี้เป็นแป้นลาวตัวนี้
แม่ ตัวใหม่ๆนี่เด้
ตัวนี้เป็นแป้นลาวเนาะ
แม่นละนั่น
เป็นแป้นลาวเนาะ
จ่ายเงินแล้วนี่
โยเนาะ อย่างน้อยบัดว่าจะ เมียว่าใช้ไปเฮ็ดเฮือนคือบ่เห็นเงินบ่แห้งแล้ว มันก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีก็สิละสิได้กลับเมื่อหาขายเป็ดขายไก่พุ่นละ
ปบยังเข้ากอง ยามปบเข้ากองแล้วบ่ได้ตามลงมาเข้ากอง
<laughs> ย่านกล้องบ่ได้เลยเป็นช่างนี่
ย่านนั่นแหละบอกกอง กองแล้วเพิ่นบ่ย่านกอง
นั่นแหละจะพาลงไม่สั่งก็อยู่เนาะ
กองไอ้ตุ่มเลยบ่ย่าน
เถอะ มาซะเนาะเดี๋ยวอาจสิให้อันเพิ่นไล่ แป้นกันก่อนไล่เบิ่งน้ำกันอยู่ฮะไล่เบิ่งดู
ไล่ไหมพี่
แผ่น แต่ว่าไล่แต่ตะกี้นะ
550,000เพิ่นว่า แปลลม
อ๋อ
550,000
550,000เนาะ
จ้าจ้า
550,000 กีบพี่น้อง
นะหรือจะเอาเพิ่มก็ได้
<laughs> แต่ว่ามันพอแล้วก็ยาแล้วใช่
จะเพิ่มใช้ก็ได้อยู่
บ่เจ็ด ใช้มาพี่มึงดูนี่ยืมได้เงินนั่น ยืมเงินจ่ายค่าสร้างเพิ่นก่อนนี่ จะไหนเสียเนาะ เถอะ550,000ค่าสร้างเพิ่น โดยเฉพาะไม่แป้น ยังถ่าแต่สังกะสีมาบัดนี้
สังกะสีมันนี่ว่ามาส่ง
มามื้อนี้แหละจังน้อยฮอด <laughs> เนาะให้ว่าจิตเพิ่นจับกล้องให้ก่อน
ตัดทิมเลยเนาะ
มาเนาะ อยู่ห่มนี่แหละ
จะว่าให้ชื่อระหว่าง9กับพุทธ9กับ10นี่ยังบ่ถึง
บ่ถึง9 9 9 พุทธนี่แน่นอนเลยบ่ถึง
บ่ถึงคิดเพิ่นเบิ่งนะ
เราคิดหลายแน่นอน
สอง
โทรถามว่าให้เจ้าหาถามเบิ่งเขาเบิ่งเด้อว่า3 เมตรมีจักฟุต
100,000เนาะ200,000 300,000 400,000 500,000 500,000กับ50,000พี่น้อง โอ้ยมาสิเอาเป็นใบแสนรถให้เพิ่นเนาะบ่จีเนาะ
แม่น
1 2 3 4 5ครับ 50,000สวัสดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิจ่ายเพิ่นก่อน ค่าสร้าง 550,000ใช้จ่ายนะผู้ใด น้ำ โอ้ เนาะ มาจะน้ำพ่อเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
โดยเนาะอันนี้ถือว่าขายไม่แป้นบัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้นับเบิ่งดูหั่นแม่นอยู่บ่ให้เกินบ่หรือว่าบ่ครบบ่ครบแล้วได้หั่นเนาะ
ครบแล้ว
เออ
เกินนะลูก
เกินเนาะ
เขาจะเกินก็เกิน
<laughs> 500,000อาจจะว่าอันนี้ก็ชื่อเล็กตะปูเด้อ
แม่น
ชื่อเล็กตะปูพี่น้องเอ้ย ยังเล็กตะปูยังก็
มุงสังสีมุงสังสี
มุงสังกะสี
ผู้ตอกสังสีเด้
ยังอยู่พี่น้องเนาะ ยังเหล็กกระปูตอกสังกะสีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาบ่จิตขอบมุกขอบใจละลาย มาถ้าเพิ่นมาส่งสังกะสีแบบนี้ ซะเนาะ เดี๋ยวสิ ให้ชื่อเล็กกระปูตัวนี้เล็กกระปูสอกสังกะสีนั่น ให้เพิ่นเพิ่มอีกพี่น้องมื้อนั้นมันบ่พอเนาะ มีแต่ว่าถ้าเพิ่นเอาสังกะสีมาส่งบัดนี้ แล้วก็ ใส่สังกะสีนะมื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่หรอกเนาะสังกะสีเนาะ
เอาเลยใช้ยังมึงมีชาวสี
<laughs> แต่จักหน่อยเพิ่นฮอดได้นี่
ฮอดนี่ยังใช้ได้นี่กับมันฮอดได้นี่
อ๋อเพราะว่าใส่ไม้มันนี่ใส่แล้วเบิดแล้วว่ะ
ยังคือเก่าแต่ว่าบ่คันแต่ว่ามันบ่มีตะปูตอกยังคือเก่าแต่ที่มาก็ยังมีตะปูตอก
อ๋อ แต่ว่าเล็กกระปูแต่ว่าสังกะสีนี่มันต้องตอกช่วงค่ำนั่นจังถึกเนาะ
แม่
ตอกแดดที่ปู้เหลื่อมตาก็พอพูด
บ่ช่างเขาบ่ยานแดด
แดดอีก ฮะ
ช่างบ่ยานแดดสู้
<laughs> โดยเนาะ
นักสู้เด้อ
จังใดก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้อเอ้ยเด้อเนาะทั้งเอ้ยทั้งอ้านี่แหละ
ขอบคุณ
เนาะ
หลายๆเด้
ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
อ
เนาะ อนุมือมึงดูใส่สาวแก้มแดงเฮา
มือ
เว้าเป็นได้บ่นี่
ขอบใจหลายเด้
โดยเนาะ
อพ่อใหญ่ใจดีเอ้ยที่มื้อนี้กะดีมกดีใจหลายที่มาเป็นนั่น <laughs> สิบอกอะไรวะ
มาสดสวยเนาะ
เนาะโดย
มาสดสวย
ก็ขอให้พ่อใหญ่ใจดีก็สุขภาพเข้มแข็งเด้อให้ตลอดปลอดภัยเบาจิตเบาตาพร้อมเด้อ <laughs> ที่มาวันนี้ก็โอ้ดีใจหลายหลายเด้อจิตเอ้ย
โดยเนาะ ดีใจเนาะ <laughs> โดย
ที่ได้
อ้าวเนาะ
สังกะสีเนาะมื้อนี้ก็โอ้ดีใจหลายเลยบ่าวเอ้ย
เฮ็ดจังใดซะได้ ได้สังกะสีพร้อมมื้อนี้น่ะเนาะจักหน่อยเพิ่นมาฮอด
โดย
มีแต่ว่าให้เจ้าไปซื้อเหล็กกระปูเนาะมาให้ทางสร้างเพิ่นเพิ่ม โอเคจ้ะเนาะสบายดี โดยเนาะพี่น้องเนาะไปตาเพิ่นมาส่งสังกะสีจัง ต่ออีกคลิปนึงพี่น้องเอ้ยมัน เวลานาทีก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะทางช่องบ่าวต้า และก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพี่น้องเอ้ยหากว่าเนาะ บ่าวต้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นละพี่น้องเอ้ยหลังสีมาจังว่ากัน มีแต่ว่าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทาง ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นสดสวยกับทางครอบครัวของเอื้อยนางจงอยู่ดีมีสุขร่ำๆรวยๆเนาะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุพี่น้องบ๊ายบาย